สวัสดีค่ะทุกคนครูพี่กันนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตข้อสอบ KKU AELT แบบออนไลน์ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เนื่องจากต้นปีพี่การได้แนะนำเพื่อนๆในการสอบ KKU AELT แบบที่ไปสอบที่คณะนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันมีโควิดเนาะทุกคนก็เลยต้องปรับเปลี่ยนมาสอบออนไลน์กันทั้งหมดค่ะ วันนี้พี่การก็เลยจะมาแนะนำการเปลี่ยนแปลงการสอบแบบใหม่ทั้งหมดที่เป็นออนไลน์ของ AELT ค่ะ จะเป็นอะไรกันบ้างจะมีอะไรที่เปลี่ยนไปไปดูกันเลยค่ะ part part การสอบนะคะยังเป็นเหมือนเดิมก็คือมี สอง part หนึ่ง reading ค่ะ และ สอง writing การสอบ reading นะคะจะมีทั้งหมด หกสิบเก้า ข้อเหมือนเดิม โดยใช้เวลาการสอบ สอง ชั่วโมงค่ะ ก็คือเริ่มสอบที่เวลา เก้า โมงถึง สิบเอ็ด โมงค่ะ passage หนึ่งถึงสี่ จะเป็นการอ่านเรื่องสั้นๆ เช่นข่าวประกาศ โฆษณาต่างๆ และเป็น choice ทั้งหมดนะคะ ส่วน passage ห้า และ หก จะเป็น academic reading มีทั้ง multiple choice A B C D และ short answer ค่ะ นี่คือตัวอย่าง reading นะคะ พี่กันคัดมาจากข้อสอบ IELTS ค่ะ เพราะว่าข้อสอบ IELTS เนี่ยมีลักษณะที่คล้ายกันมากๆกับข้อสอบ IELTS ค่ะ ตัวอย่างการสอบแบบ short answer นะคะ คือมีเรื่องราวสั้นๆมาให้ มี choice ค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่เปลี่ยนไปจากการสอบรอบปีที่แล้วนะคะ เนื่องจากการสอบปีที่แล้วไม่มี choice ให้ค่ะ เพื่อนๆจะต้องหาคำตอบเองจาก reading ที่กำหนดให้ แต่ตอนนี้เรามี choice ค่ะ ดังนั้นหน้าที่ของเพื่อนๆก็คืออ่านเรื่องทั้งหมด เช่น อ่านเรื่องด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็มาอ่านโจทย์ที่โจทย์เนี่ยจะเป็นสรุปของเรื่องทั้งหมดข้างบน และเราเลือก choice ไปเติมในช่องว่างที่หายไปค่ะ ดังนั้นหน้าที่ของเพื่อนๆก็คือต้องสรุปเรื่องราวยาวๆให้ได้ และเลือกเอา choice เนี่ยไปเติมค่ะ มันก็จะเป็นการการสอบที่ง่ายขึ้น เพราะว่าเรามี choice โอเค และอีกหนึ่ง part นะคะก็คือเป็น flow chart ค่ะ บางทีเนี่ยก็จะออกมาเป็นการสรุป แล้วก็เลือกตอบเลยเหมือนเหมือนสไลด์เมื่อสักครู่นะคะ หรือว่าอาจจะมาเป็นรูปของ mind map หรือ flow chart แบบนี้ ซึ่งการตอบแบบ flow chart เนี่ยก็คือเราจะต้องเข้าใจภาพรวมของ reading ทั้งหมด เพื่อเลือกเอา choice มาเติมในช่องว่างที่หายไปค่ะ การตอบแบบ flow chart ก็ทำเหมือนกับการตอบแบบ choice เมื่อสักครู่เลยนะคะ ก็คือเราจะเอา choice ที่อาจารย์กำหนดให้เนี่ยมาตอบในช่องว่างที่หายไปค่ะ part สองค่ะ writing writing เป็นการเขียน essay จะว่าเขียนก็ไม่ได้เนาะ เป็นการพิมพ์ essay ไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะต้องพิมพ์ส่ง สองร้อยห้าสิบ คำค่ะ ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ก็คือ สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงค่ะ โดยโจทย์จะเป็นข้อความสั้นๆ หนึ่ง ข้อความค่ะ และให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นเจาะประเด็นที่อาจารย์กำหนดให้ค่ะ ลักษณะนี้จะเหมือนข้อสอบ IELTS Task ทู ค่ะ เช่นตัวอย่างข้อสอบจริงนะคะ ปี สองพันยี่สิบ ปีนี้เลย Zoo has no useful purposes. To what extent do you agree or disagree? ให้เราเขียนแสดงความคิดเห็นว่าเราเห็นด้วยกับประโยค Zoo has no useful purposes หรือว่าเราไม่เห็นด้วยค่ะ อย่างแรกเลยเพื่อนๆต้องแปลโจทย์ให้แตกก่อนค่ะว่าเขาต้องการอะไร Zoo สวนสัตว์เนี่ยไม่มีประโยชน์เลย ไม่มีวัตถุประสงค์ที่เป็นประโยชน์เลย เพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่ จะตอบอะไรก็ได้นะคะ จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้ แต่ขอให้มี details มีรายละเอียดสนับสนุนค่ะ เนื่องจากเราสอบแบบออนไลน์นะคะ ดังนั้นสิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็คือเราต้องโหลดโปรแกรมมาใช้สอบค่ะ โปรแกรมที่ใช้จะมีอยู่ สอง โปรแกรมนะคะ คือ หนึ่ง Safe Exam Browser และ Zoom Meeting ค่ะ เพื่อนๆสามารถโหลดได้ในวันที่ประชุมก่อนสอบในเดือนนั้นๆนะคะ ทางคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เนี่ยจะมีการนัดผู้เข้าสอบเพื่อโหลดโปรแกรมนี้พร้อมกันค่ะ ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ง่ายมาก แล้วก็โหลดได้ทุกคนค่ะ ตัวอย่างของโปรแกรมที่ใช้สอบนะคะ Part Reading หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลย พอเราเข้ามาในห้องสอบเนาะ ก็จะต้องอ่านในจอคอมพิวเตอร์ และเนี่ยค่ะ โจทย์มันก็จะเป็นเป็นข้อ แล้วก็มีวงกลมเล็กๆ ให้เราติ๊กนะคะ ว่าเราจะเลือกข้อไหน แล้วเราก็จิ้มจิ้มจิ้มไปเรื่อยๆ ในด้านขวานะคะ เพื่อนๆจะเห็นเวลาค่ะ จะมีเวลากำหนดให้เลยว่าจะเหลือกี่ชั่วโมงกี่นาที และแบ่งเป็น passage ให้แบบนี้ พอมันเน้นไฮไลท์เนี่ยก็แสดงว่าเราตอบไปแล้วค่ะ เราสามารถข้ามไปทำข้อถัดไปได้แล้วก็กลับมาทำก็ได้นะคะ สะดวกมากๆ แบบเนี้ยเราไม่ลืมทำแน่นอน เพราะว่าเขาเน้นสีให้เราค่ะ สุดยอด ต่อไปนะคะ part writing ค่ะ part writing จะเป็นโจทย์มาให้ข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นช่องว่างให้เพื่อนๆพิมพ์ตอบค่ะ ดังนั้นหน้าที่เราก็คือพิมพ์ข้อความลงไปตรงนี้ได้เลย ข้างๆมีเวลาให้เหมือนกันค่ะ โดยจะนับเป็นนาที เพราะว่าเรามีเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ดังนั้นมันก็จะนับ ห้าสิบเก้า ลงมาเรื่อยๆจนหมดเวลาค่ะ ข้อบังคับในการทำข้อสอบแบบออนไลน์คือ หนึ่ง ค่ะ เพื่อนๆต้องใช้กล้องสองตัวค่ะ คือ หนึ่ง กล้องหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบนี้นะคะ ก็คือหน้าซูมของเรา และอีกตัวหนึ่งให้ตั้งไว้ข้างใดข้างหนึ่งของเรา ให้กล้องเนี่ยหันมาเห็นว่าข้างหน้าคอมพิวเตอร์เราเนี่ยไม่มีกระดาษไม่มีโน้ตอะไรเลย ทำไมนะคะ เพราะว่าข้อสองค่ะ เราห้ามขีดเขียนหรือจดโน้ตใดๆ ดังนั้นในการสอบ writing เนี่ย เพื่อนๆไม่สามารถจด draft อะไรได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะ draft เนี่ย ให้เราพิมพ์เป็นภาษาไทยในในช่องสอบเลย แต่ว่าพอจะส่งอ่ะ ก็ค่อยลบภาษาไทยออกค่ะ ข้อสามค่ะ ปิดไมค์ตลอดการสอบนะคะ คำเตือน <laughs> เพื่อนๆอาจจะลายตาได้ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องอ่าน reading ยาวๆ ทั้งหมด สอง ชั่วโมงนะคะ ในคอมพิวเตอร์หมดเลย ดังนั้นเราต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหลายรอบมากๆกว่าจะได้คำตอบ ควรฝึกทำข้อสอบในคอม และฝึกพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าใครยังพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ถนัดหรือไม่คล่องเนี่ย ควรไปฝึกก่อนสอบนะคะ จะได้ไม่มีปัญหา ไม่งั้นเพื่อนๆจะเสียเวลาหาอักษรที่มันหายไปค่ะ คำถามที่พี่กันเจอบ่อยคือ หนึ่ง ร่างใส่กระดาษตอนสอบ writing ได้ไหม คำตอบคือไม่ได้นะคะ ถ้าเราจะร่างพิมพ์เลยค่ะ แล้วค่อยลบก่อนส่ง สอง ออกจากห้องสอบก่อนหมดเวลาได้ไหม ได้ค่ะ ถ้าเราทำเสร็จเร็วสามารถออกก่อนได้เลยค่ะ ข้อสุดท้ายเลื่อนสอบได้ไหม ได้ค่ะ ถ้าเราไม่พร้อมหรือว่ามีธุระ เช่นเดือนนี้กันยายน แต่พี่กันพบว่าพี่กันมีธุระค่ะ สอบไม่ได้ สามารถไปขอเลื่อนสอบเป็นเดือนถัดไปได้ค่ะ ข้างๆนี้เป็นคะแนนของนักเรียนพี่กันเองค่ะ เย้ ยินดีด้วยนะคะ สอบผ่านแบนสี่ได้เรียนปริญญาเอกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรีวิวคะแนนนักเรียนเช่นกันค่ะ มีทั้งเรียนกับพี่กันแล้วก็ซื้อชีทสรุปนะคะ ถ้าใครติดตามจากคลิปที่แล้วจะเห็นว่าพี่กันเนี่ยมีชีทสรุปแนะนำแล้วก็มีคอร์สเรียนด้วยค่ะ ดังนั้นท้ายคลิปนี้พี่กันก็ขอแนะนำชีทที่อัปเดตแล้วและคอร์สเรียนนะคะ เรามารู้จักชีทสรุปและคอร์สเรียนของพี่กันกันค่ะ ชุดแรกนะคะจะเป็นชีทสรุปที่อัปเดตทั้งหมด หก เล่มค่ะ จากคลิปแรกเนี่ยมีทั้งหมด ห้า เล่ม ตอนนี้ได้อัปเดตใหม่เป็นเล่มคำศัพท์จากข้อสอบจริงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ขายเป็นเล่มค่ะ จะขายเป็นไฟล์ เฉพาะเล่มใหม่นะคะ แต่ว่าเล่มอื่นเนี่ยยังขายเป็นเล่มอยู่ค่ะ สรุปก็คือจะมีทั้งหมด หก เล่ม มี grammar tense คำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์ตามกลุ่ม คำศัพท์จากข้อสอบจริง เล่มเทคนิค reading ค่ะ แล้วก็เทคนิค writing รวมเป็นทั้งหมด หก เล่มนะคะ ถ้าสนใจทั้งหมด หก เล่มก็ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ ส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าสนใจแยกเล่มก็ราคาตามภาพเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถแคปภาพนี้นะคะ แล้วส่งมาที่ Line ได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวนักเรียน แล้วก็ เพื่อนๆที่อ่านชีทสรุปของพี่การทั้งหมดนะคะ จริงๆมีเยอะกว่านี้มากค่ะ แต่ว่าลงไม่หมดจริงๆเยอะมากๆเลย เพราะว่าสะสมมาตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงวันนี้นะคะ ถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ใน Instagram short underscore note underscore gunjibii ค่ะ หรือว่าจะทัก Line มาที่ Line at gunjibii ก็ได้ค่ะ นี่เป็นตัวอย่างข้างในนะคะที่อัปเดตก็คือจะอัปเดตข้อสอบจริงที่อาจารย์ออก จนมาถึงเดือนล่าสุดเดือนสิงหาคม ถ้าเพื่อนๆซื้อเดือนกันยา ซื้อเดือนตุลาก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะ ชีตจะอัปตามข้อสอบที่ออกมาใหม่เสมอค่ะ ดังนั้นใหม่แน่นอนนะคะ ก็จะเป็นคะแนนของเพื่อนๆที่เคยซื้อชีทสรุปไปค่ะ แล้วก็เล่มลูกเล่มจะเป็นเล่มเล็ก เอ ห้า นะคะ ใส่สันห่วง เปิดง่าย ข้างในเป็นภาพสีทั้งหมดค่ะ ดังนั้นอ่านง่ายสรุปเข้าใจ พร้อมสอบในเวลาสั้นๆ และถ้าไม่เข้าใจยังไงเนี่ย ก็สามารถทักมาถามครูพี่กันส่วนตัวได้นะคะ เพราะว่าพี่กันเป็นคนตอบเองค่ะ ไม่มีแอดมินค่ะ ทำเองทุกอย่างเลยนะคะ ดังนั้นมั่นใจได้ว่า โอเค เราคุยกับพี่กันอยู่ค่ะ สุดท้ายนะคะ จะเป็นการแนะนำคอร์สเรียน KKU AELT ค่ะ พี่การสอนสดเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะมีสดสองแบบ หนึ่งคือสดที่มขค่ะ นัดเจอกันที่คาเฟ่หรือว่าที่ที่สะดวกแล้วก็เรียนเจอแบบเจอหน้ากันนะคะ หรือสองนะคะ คอร์สแบบออนไลน์สด ใช้ Zoom แล้วก็ไลฟ์คุยกันสดๆเลยนะคะ จะไม่มีวิดีโอ ไม่มีการอัด ดังนั้นเราจะนัดเวลาที่ตรงกัน แล้วก็มาเรียนด้วยกันค่ะ เนื่องจากเป็นการเรียนแบบตัวต่อตัว หรือไม่ก็กลุ่มเล็ก สองถึงสาม คน ดังนั้นจะนัดเวลาที่สะดวกเจอกันได้ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ตรงกันกับเพื่อนคนอื่นนะคะ เพราะว่าเราเป็นการเรียนแบบตัวต่อตัวค่ะ ข้อสาม ชีตฟรีค่ะ เป็นชีตแนวข้อสอบที่แจกให้ แต่ถ้าเป็นชีตสรุปเมื่อพูดด้านบนเมื่อสักครู่นะคะ ตัวนั้นจะต้องสั่งแยกค่ะ ถ้าหากสนใจ แต่ถ้าสนใจเฉพาะการเรียนเป็นคอร์สเนี่ย ก็จะได้ชีตแนวข้อสอบไปค่ะ สี่ ค่ะ สำหรับ writing พี่การจะตรวจงานเขียนให้ฟรี เช็ค grammar ให้ดูภาพรวมจนกว่าจะสอบผ่านค่ะ ห้า นะคะ ราคาก็จะเป็น หนึ่ง คอร์ส สิบ ชั่วโมง แบ่งเป็น reading ห้า ชั่วโมง แล้วก็ writing อีก ห้า ชั่วโมง หรือว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะคะ ราคาทั้งหมด สามพันห้าร้อย บาท รวมชีตแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถทัก Line ตรงนี้มาได้เลยค่ะ at gunjibii มี i สองตัวนะคะ หรือว่าง่ายกว่าก็จะเป็น dathinee ค่ะ เป็น Line ส่วนตัว หากสนใจสอบถาม หรือว่าอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูที่ Instagram short underscore note underscore gunjibii ตรงนี้ได้เลยค่ะ มีความรู้แนะนำ มีศัพท์แจกฟรี แล้วก็มีเกมให้เล่นทุกวันเลยนะคะ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นประวัติครูพี่กันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงวันนี้ค่ะ หากมีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือว่าจะทักมาถามส่วนตัวก็ได้ค่ะ งั้นวันนี้พี่กันไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนสอบผ่านได้คะแนนตามที่หวังทุกคนค่ะ บ๊ายบาย